สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแกะกล่องของทำเล็บอีกหนึ่ง อี พี นะคะ จากช่องYaiYumiเองจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ยูมิก็จะมาแกะกล่องสีทาเล็บจากกอยนะคะ จะเป็นสีทาเล็บโทนสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับร้านไหนที่กำลังตามหาโทนสีขาวสวยๆอยู่ มารอชมในคลิปนี้กันได้เลยค่ะ เดี๋ยวยูมิจะรีวิวให้ดูค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ ยูมิก็สั่งสีทาเล็บมาสองรุ่นด้วยกัน รุ่นแรกจะเป็นกล่องแดงค่ะ ข้างในก็จะเป็นขวดสีแดงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ กับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีนะคะ เป็นจุดขายของเขาเลยก็คือกล่องขาวตัวนี้ หน้าตาขวดข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะคะ เพราะว่าจะเป็นสีทาเล็บที่ราคาค่อนข้างเป็นมิตรนะคะ จริงๆอะยูมิค่อนข้างชอบเนื้อสีของแบรนด์นี้อยู่นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะเคยสั่งรุ่นขวดสีแดงอันเนี้ยมาลองแล้วนะคะ เป็นโทนสีขาวเหมือนกันค่ะ แต่ก็จะเป็นเป็นขาวแล้วก็เป็นขาวออกเทาออกมัทฉะออกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นโทนแบบสว่างๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ มาลองแล้ว แล้วคือเนื้อสีขาวโอเคเลย เราก็เลยสั่งมาเพิ่มนะคะในรอบนี้ค่ะ ก็ขึ้นชื่อว่าคลิปแกะกล่องนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องแกะกล่องออกมาให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะคะ ก็เรามาแกะกล่องขาวที่ทุกคนคุ้นเคยให้ได้ดูก่อนนะคะ แล้วก็จะเปิดให้ดูเนื้อสีข้างในแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ อี สามเก้าเก้า ค่ะ ก็สำหรับโทนสีข้างในนะคะ ระหว่างสีที่เราดูในรูปกับของจริงที่ได้รับมาเนี่ย ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีบางสีเหมือนกันที่เรารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างแตกต่างไปจากที่คิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ มาดูทางฝั่งกล่องแดงกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ เอ สองศูนย์สี่ นะคะ สำหรับสีด้านในก็จะเป็นโทนสีขาวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยูมิจะเทสให้ดูอีกทีนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างตรงปกไหมนะคะ เอาล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ยูมิก็จะมาเทสสีให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ เริ่มจากขวดขาวทั้งสามสีนี้กันก่อนเลยค่ะ มาเริ่มกันที่สีแรกนะคะ เบอร์ อี สามเก้าเก้า ค่ะ จะเห็นว่าสีค่อนข้างตรงปกอยู่นะ อาจจะมีอ่อนกว่าเข้มกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแสงไฟด้วยอะนะคะ แต่ว่าโทนสีอะไรค่อนข้างตรงปกค่ะ อันนี้ผ่านนะ สีต่อไปค่ะคือเบอร์ อี สี่ร้อย ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ค่อนข้างตรงปกค่ะ แต่สีสุดท้ายเบอร์ อี สี่หนึ่งสอง เนี่ยค่ะ น้องจะมีความเพี้ยนๆหน่อยนะคะ คือในรูปมันต้องอมนวลๆไข่ๆเนาะ แต่ว่าสีจริงมันอมเทาๆอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งขวดแดงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่เบอร์ เอ สองศูนย์สาม กันก่อนเลยนะคะ เอาจริงๆเนี่ยก็สำหรับเรื่องของสีเนี่ยเราค่อนข้างผิดหวังกับเซตเอ่อที่มันเป็นรหัส A พวกนี้นะคะ เพราะว่าสีมันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เลยนะคะ คือสีในรูปกับของจริงเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ คือในรูปมันอมไข่ไข่ครีมครีมนวลๆอย่างเงี้ย พอของจริงเรารู้สึกว่ามันแบบมันค่อนข้างขาวหรือว่าไปทางเทามากกว่านะคะ อย่าง เอ สองหนึ่งสาม เนี่ยในรูปค่อนข้างเหลืองมากเลย พอมาจริงๆอ้าวกลายเป็นว่าเป็นสีที่เราอยากได้เนี่ย คือเราอยากได้โทนประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย มันแบบกลับตาลปัตรกันไปหมดนะคะ ก็ถ้าไปเลือกซื้อกันก็อิงจากของเราเอาละกันนะว่าสีในรูปกับของจริงเนี่ย ของจริงสีมันจะค่อนข้างขาวกว่าค่ะ อันนี้เราก็เอามารวมเทียบสีให้ได้ดูกันนะคะ ไม่ใช่ว่าสีเขาไม่สวยนะ สีเขาสวย แต่ว่ามันไม่ค่อยตรงปกอะ มันไม่เป็นแบบเหมือนภาพที่เราคิดอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอมารวมๆกันก็คือเป็นโทนสีขาวที่สวยนั่นแหละ แต่ก็มันไม่ได้สนองนีดเราไง เพราะว่าเราคิดว่าเราจะได้สีนี้สีนี้สีนี้ แต่พอมาถึงจริงๆปุ๊บมันอ่อนกว่าอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าเนี่ย เอ สองหนึ่งสาม เนี่ยเราชอบที่สุดนะคะ ส่วนสีที่คาดหวังที่คิดว่าจะชอบกลับกลายเป็นว่าเฉยๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็น่าจะต้องกลับไปซื้อสีอื่นมาอีกอะค่ะ เพราะว่าเนื้อสีเขาดีแต่ว่าต้องตามหาสีที่เราต้องการนะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวยูมิจะแปะลิงก์พิกัดร้านเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปของช่องยูมิแล้วก็รู้สึกชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยูมิด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ